แห่งความเสียสละ พระธาตุนางเพ็ญ เดอะมิวสิคัลโชว์
ราชธิดาแห่งธานีศรีนครผิวพรรณผ่องดังทองคามารสี งามดังแสงส่องหล้าปฐพี นางเพ็ญนี้บิดาตั้งแต่งสร้าง 17 ปียังบ่มีคู่สร้างสถิตยังกลางราชวังงามงาม เจ้าเพียรถนอมพร้อมบุญส่งเสริมบ่ได้มากุศลสร้างบ่ว่าบ่ได้มากุศลสร้าง บ่ว่า เพ็ญนางเหยลูกหลังฟังบิดาที่ตาตา เจ้าเป็นสาวล่อเย่หุ่นล่างหน้าตาดี ผิวพรรณนวลผ่องพริ้ง คือจันทราฟ้าสอง พ่อกับแม่คงสม อย่าพิบูลรีบเร่งเอาผัวแล้วสิว่าได้ลูกเอ๋ย
โอ้ยน้องพ่อนางเอ๋ย เพียง ส่วนข้างบิดาการใจเพ่งนางสิหลุดหล่น ตั้งแต่เกิดเป็นคนจนเป็นสาวป่านนี้17 ขวบเขาบ่เคยบอกอยากความชาย จักสิขอพอไว้อยู่ห้องหลวงห่วงพระบาท นางขออนุญาตยังเจ้ากรรมพ่อแม่ขี้ ลูกขออยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่จากวางจากข้าวเพคะ
ขอเดชะพระอาญาบกเถิดเราตอนนี้มีข้าศึกมาประชิดเมืองหวังเสี่ยวขอนั่งเพื่อนไปเป็นนางโลกนางเมียถ้าพระองค์บ่ทรงยอมสิยกทัพมาตีตอนนี้พะยะค่ะ
บ้าจะโทษมันเป็นไผกันวะบางอาจสิมาแย่งชิงลูกสาวเข้าไปได้ง่ายๆทุกคนฟังเราต้องเตรียมไพ่ไว้ในพร้อมถ้าข้าศึกพวกเขามาเขาเสียรับมืออย่างทันการนี่คือคำสั่งไป
รับได้เก้าพะยะค่ะ
เก้าถึงโอรสเจ้าของทานพญาเมือง เน่าอยู่ทางไปเหนือสื่อนครบางพุทธ ยินเสียงพูดตอนเท้าธิดาสาวงามสมสาร ขัตติยราชา อยู่บนพระนครทอนอยากเห็นลาวกับฟ้าถึง
ไอ้หาซาเป็นมือเลยมาเบิ่งในเห็นโต พยเสนสิโสมาสู่ขอพระนางนอง แต่งเจ้าเป็นลีหองเฮียงดอกทองกับพี ตาวพูดนั่นมือนี้นางหลาสิวาน้ำบ่น้อง
หยุด นี่พันเป็นไหน อยากได้ตัวเราเป็น ถ้าเช่นนั้นเราก็ ข้ามศพเขาไปก่อน
ถ้าหากว่าท่านอยากตาย ก็จะพูดเสียเวลา เข้ามาเลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ของแก้ไขท่านี่เหนียวอยู่ใครจะมาต่อสู้ป้องกระดังแก้ใจได้หรอ
หยุดก่อนทานยาผู้ผ่านสงครามไฟ มันสิมันเสียหายหมดทลายใจหาย ท่านเป็นหวังอยากได้เพชรประกายใสใจเดียว ต้องเอาแน่หนึ่งคอไปทั้งใดให้ตามมา ผู้สิมาเป็นเคยลาบารมีต้องโลนมือ บริวารแสนหมื่นปกครองเมืองใหญ่หน่อยหลายร้อยจังเสีย สันโด
แม้นละพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
นี่เจ้าเป็นไหนกันต้องอาจมาเรียกเราเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยฮะ
รับด้วยกล่าวน้ำข่าวเชียงงามกระหม่อมได้ติดตามธิดางามในเมืองเองจังได้ดีดาใดเตรียมคนมาพร้อมครับ ทั้งแก้วแหวนเงินคำนำเอามามอบให้หวังสิได้แต่งเมียผู้แล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดอย่างขึ้นไปคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจ้าลูกหล่ะในตอนนี้มีแต่ชายทั้งสามเมืองมันอย่างที่สู่ขอเจ้าไปเป็นลูกเป็นเมียเจ้าสิว่าจังไหนกันนะลูก
เรื่องนี้ลูกจะเป็นคนเจรจาเองนะคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันขอเวลา3 เดือนที่จะสร้างองค์เจดีย์ธาตุเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หากเวลาครบ3 เดือนแล้ว เจ้าพี่ทั้งสามจังกลับมาฟังคำตอบว่าหม่อมฉันสิเลือกไผนะไหมคะ
พวกท่านทั้งสามคนได้ยินชัดเจนแล้วแม่นบ่
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พ่อนางเอ๋ย ขันหนักกายหากทำได้ แต่หนักใจมันสุดที นับตั้งแต่เมื่อนี้ที่หายหน้าสวนนิลัน บ่มีวันสิคืนคงแล้วเด้อพ่อกับแม่ แม่เลือกไผก็แล้วแต่ คงสิสิ้นเลือดเนื้อตีขามุนทลาย นางจะขอเอาไก่เผาในห้องอุโมงค์กอง กราบลาแม่กับพ่อ ศาสนานี้สิเก่าคงแทนไทยขาคุณ ลาทั้งน้ำตาเพ่นกราบลาแค่ อาวร ลามง ลามอนก่อนจะจรไกลลับ ดับสูญจำใจต้องจากจำต้องพลากจากมองเคยอุ่นเมื่อนี้ลูกขอ แทนคุณพ่อแม่เจ้าอย่าเศร้าอย่ามอง ย้อนทำย้อนกรรมเว้นปางใด จังมาเกี่ยวผูกเกี่ยวดึงไว้ ให้มาเป็นคนกลางดังเขา เรื่องนี้ต้องเป็นฝ่ายไป ห่อนใจดังถูกแผดเผา เรื่องของคนหลายคนอาจต้องแผดกล่าวคำสาป เพ่นอังเอาใน หาไทย ขอสละ ร่างกายนี้ ให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้า อย่าสิเหงาพันลูกบ่ อยู่ ที่ขอเอา คนที่สิมาขอแต่งบ่อยากให้มันรุนแรงแก่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวรกรรมต่อกัน ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ขอนางเอ๋ยแม่นางจากขอลาก่อน หากชาติหน้าย้อนกลับขึ้นมา ขอ เป็นลูกจอมเพ็ญคือต้นปีที่บ่ยอมบ่ยอมเลือกเขามันสิกลายเป็นหักลาย ขอหยุดเรื่องราวเอาไว้ ที่ ขอสละ ร่างกายนี้ที่ให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้า อย่าสิเหงา พันลูกบ่ อยู่ สิขอเอาใจ คนที่สิมาขอ แต่ง บ่อยากให้มันรุนแรงแย่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวรกรรมต่อกัน ให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป
เสียงปรบมือกับระเบียบวาทะศิลป์แน่พี่น้องครับ พระธาตุนางเพ็ญ เดอะมิวสิคัลโชว์ครับปีนี้นะครับเป็นนำเรื่องราวมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เป็นเรื่องราวนะครับความเสียสละนะครับเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับบ่เลือกองค์ชายคนใดนะครับที่จะมาเป็นคู่ครองสุดท้ายแล้วขอไปปฏิบัติธรรมอยู่ในองค์พระธาตุและก็ให้ทหาร